โอ้ กินหนอนติดคอเลยสิ กินน้ำใหญ่เลย ลูกหมาเอ้ย เป๋าตุง นะ มีตังก็กินด้วย ค่อยๆ กินลูก ค่อยๆ กิน เดี๋ยวสำลัก ลูกหมากันนะ กินแล้วก็กินหนอนกันต่อ กินอิ่มกันละสิ ไม่กินน้ำเนี่ย ฮะ เป๋าตุง เป๋าตุงเอ้ย เด็กอ้วน เด็กอ้วน อิ่มหรือยัง อิ่มละ จะไปละ จะไปละ นะ ทำความสะอาดตัวละ ไปละ ลูกหมา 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 <laughs> เด็กอ้วน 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 เด็กอ้วนเอ้ย เด็กอ้วนเอ้ย มีตังอิ่มยังลูก มีตังยังไม่อิ่ม กินต่อ เด็กแสบ เงียบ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  ถุงเงินคนสวยนะครับ กำลังกินส้มโออยู่ครับ กินหนอนไปแล้ว กินส้มโอ เนี่ย เป๋าตุงเด็กอ้วนลงมาละ เป๋าตุงเด็กอ้วนลงมาละ นั่น ไปเลี้ยงเขา ไม่เอาเอง ลูกหมาเนี่ย นั่น ไม่ยอมเอาเองเว้ย ลูกหมาเอ้ย เออ ดีๆ กินดีๆ อ้าว ไปไหนละถุงเงิน